สวัสดีครับ มีท่านใดเคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้บ้างครับ พอจะมีทฤษฎีหรือหลักการอะไรมาอธิบายไหมฮะ ดูนะครับ ด้านขวาของผมเนี่ยฮะน้ำไหลลงนะครับ ไกลๆนั่นคือน้ำผุดขึ้น เออทำไมด้านหนึ่งไหลลง อีกด้านหนึ่งผุดขึ้นนะฮะ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ลองดูฮะ น้ำผุดขึ้นฮะ ผุดขึ้นเรื่อยๆเลยครับ นี่นับเวลาเดียวกันนะฮะ แค่สองฝั่งของถนนเอง ด้านซ้าย น้ำผุดขึ้น ส่วนด้านขวา น้ำไหลลงนะฮะ ดูฮะ ลงแบบลงแรงด้วย ลงต่อเนื่องเลยอืม ท่านใดรู้สาเหตุนะฮะ เขียนอธิบายใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ ว่าเพราะอะไร ดูแค่ตรงนี้ฮะ ไหลลง ส่วนไกลๆนั่น น้ำผุดขึ้น เออ น้ำรอระบาย ลองดูฮะ น้ำรอระบาย บอกมาหน่อยนะ ขอบคุณครับ